พี่อ้อยผ่ากล่องไว้นะคะ มาดูนะคะว่าข้างในคืออะไรเนาะ แพ็คมาอย่างดีเลยนะคะ ใส่ ถุงลมกันกระแทกนะคะ ข้างในก็จะเป็นอีกหนึ่งกล่องนะคะ มาดูกันเนาะ มาแบบนี้เลยนะคะ อันนี้จะเป็น เดี๋ยวนะคะพี่อ้อยดูกันเนาะ เป็นน้ำตาลหญ้าหวานนะคะ ตัวนี้จะเป็น พี่อ้อยไม่แน่ใจ อีกยี่ห้อหนึ่งนะคะ ที่พี่อ้อยเคยใช้เนาะ ตัวนี้นะคะ500ซองนะคะ คือทานลืมเลยนะคะ พักนี้นะคะ คือพี่อ้อย ทาน หวานน้อยลงนะคะ หมายถึงว่าถ้าพี่อ้อยชงกาแฟนะคะ1แก้วเนาะ พี่อ้อยก็จะใช้น้ำตาลแค่ จะบีบไว้อย่างนี้นะคะ เพราะว่าน้ำตาลเนี่ยจะมีประมาณนี้เนาะ พี่อ้อยก็จะบีบไว้อย่างนี้นะคะ แล้วเท ก็จะเท่ากับใช้แค่ครึ่งซอง เหลือไว้ครึ่งซองนะคะ ก็ไม่ได้ทานหมดซองนะคะ ก็คือจะลดปริมาณลงเนาะ ก็พยายามแบบลดน้ำตาลนะคะ ทานหวานให้น้อยลง เพราะว่า ช่วงนี้พี่อ้อยต้องทานไข่ขาวนะคะ ทานไข่ขาวเยอะๆ ก็จะบอกว่ามันเป็นอะไรที่น่าเบื่อมากๆ <laughs> ที่ทานไข่ขาวเยอะ เพราะว่าต้องการแบบเพิ่ม กระตุ้นเรื่องเกล็ดเลือดนะคะ ไปกระตุ้นเรื่องเกล็ดเลือดนะคะ เพราะว่าพี่อ้อยเกล็ดเลือด แดงต่ำนะคะ เพราะว่า ไขกระดูกพี่อ้อยไม่สร้างนะคะ ไม่สร้างเกล็ดเลือดเนาะ ก็ตัวเม็ดเลือดขาวดีมากๆนะคะ แต่ว่าเม็ดเลือดแดงพี่อ้อยไม่แข็งแรงนะคะ คือหมายถึงว่าพอเขาเกิดมาแล้วเขาก็ มีอายุอยู่ได้ไม่นานเนาะเขา ก็หมดอายุไปนะคะก็คือจะทำให้ร่างกายเราอ่อนเพลียนะคะสาเหตุที่เกิดเพราะว่าเนื่องด้วยพี่อ้อยเป็นเบาหวานนะคะแล้วพี่อ้อยทานมังสวิรัติด้วยเนาะ คือทานมังสวิรัติ แล้วก็คือเริ่มเลยทานเจมา30กว่าปีนะคะแล้วก็มาเปลี่ยนเป็นมังสวิรัติตอนหลังนะคะ จนถึงทุกวันนี้นะคะคุณหมอก็เลยบอกว่าเนื่องด้วยเราขาดเนื้อสัตว์หรือว่าอะไรประมาณนั้นนะคะ ก็เลยกลายเป็นว่า เรา มาส่งผลถึงเรื่องเกล็ดเลือดด้วยอะไรด้วยนะคะ แต่คุณหมอการันตีนะคะว่าพี่อ้อยไม่เป็นมะเร็งแน่นอน แต่ที่เป็น ตอนนี้ก็คือเกล็ดเลือดไม่แข็งแรงนะคะ ตัวนี้นะคะจะเกี่ยวกับพวกเบาหวานเนาะเราจะต้องทานตัวนี้เพื่อคุม ระดับน้ำตาลในเลือดเรานะคะ ก็ ไม่ได้สั่งมาในระยะหนึ่งแล้วเพราะว่า ลูกสั่งให้ทีนึงก็ทานนานมากเลยนะคะแล้วตอนนี้ก็สั่งมาอีกครั้งหนึ่งเพราะว่าเขาก็เหลือประมาณ20กว่าห่อนะคะก็ใกล้จะหมดแล้วเนาะ ก็สั่งมาใหม่นะคะ ตรงนี้เลย ก็แพงเอาการอยู่นะคะเพราะว่าเขาเป็นน้ำตาลหญ้าหวานนะคะ ตัวผงน้ำตาลเนาะเดี๋ยวพี่อ้อยจะให้ดูผงน้ำตาลเขา ประมาณนี้ ถ้าพี่อ้อย ทานกาแฟก็อย่างที่พี่อ้อยบอกก็คือพี่อ้อยจะใช้แค่ครึ่งซองสำหรับ ถ้าคนที่ทานหวานนะคะก็คิดว่าเขาไม่หวานหรอกนะคะถ้าครึ่งซองเนี่ยแต่ว่าพี่อ้อย ใส่นิดหน่อยเพื่อให้รสชาติความขมของกาแฟ drop ลงไปนิดนึงแล้วก็ความหวานแค่ ปิดปลายลิ้นเท่านั้นเองนะคะถึงได้ลดน้ำตาลแล้วก็ทานให้น้อยลงนะคะ คลิปนี้ก็ประมาณนี้เลยนะมา แนะนำนะคะสำหรับน้ำตาลหญ้าหวานนะคะ500ซองเนี่ยเดี๋ยวพี่อ้อยจะต่อไว้ใส่ไว้ที่หัวข้อนะคะว่า500ซองยี่ห้อนี้นะคะในราคาเท่าไหร่นะคะเดี๋ยวพี่อ้อยจะ ใส่ไว้ หลังชื่อน้ำตาลนี้นะคะหลังคลิปเนาะก็ขอบคุณนะคะขอบคุณน้องๆที่เข้ารับชมคลิปนี้นะคะชอบฝากกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์ใต้คลิปทักทายพูดคุยกันนะคะ แล้วพี่อ้อยก็ฝากช่องหลานชายนะคะพี่อ้อยวางคลิปของหลานไว้ใต้คอมเมนต์นะคะตรงที่พี่อ้อยคอมเมนต์ขอบคุณนะคะต่อจากคอมเมนต์ขอบคุณก็จะเป็นคลิปของหลานชายที่พี่อ้อยวางไว้นะคะก็ฝากเข้าไปเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ หลานชายอยากทำช่องของตัวเองนะคะก็ฝากขอบคุณด้วยนะคะขอบคุณค่ะ